มาเดี๋ยวผมย้ายให้พี่
ย้ายให้หน่อยย้ายให้หน่อยย้ายให้หน่อยห้องล่างอะย้ายให้หน่อยให้ไปกันทั้งสองคนอะ
ไอ้คุยมึงมาดิวะ
มึงก็มาดิวะไอ้เหี้ย
มาว่ะมึงมาว่ะ
มึงก็มาดิ
ก็มาดิ
มึงก็มาดิ
กูอยากเจอว่ะ
ไอ้เหี้ยปากแซ่บๆไงกูอยากเจอเหมือนกัน
ปะ
อยู่ไหนวะ
โอ้ยเจ็บจัดเลยพี่
โอ้ยเหี้ยยิงโดนสองนัดบอกเจ็บไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยปากตอแหลนะ เหี้ยลูกสามออยเหี้ย
มันเอารถมามันเอารถมา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตามมันขับรถมา
ยิงรถมาดิยิงรถมาดิ เย่ๆมันยึด position
อัดกับแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิมึงเดี๋ยวดิมึง
ยิงโดนเปล่า ยิงโดนเปล่า ยิงโดนกูเปล่า
เอาเต่า
อุ้ยปืนที่อะไรวะโคตรแรง
เดินเป็นไรอ่ะ
พวกพี่ก็ปืนเยอะพวกพี่ก็ปืนกันโลเยอะเกินผมไปสู้พวกพี่ไม่ไหวหรอก
เอาก็โลกพวกคุณไงครับ
อุ้ยพี่ก็จะดันเลยดิอุ้ยพี่ก็ใจะเย็นโอ้โหพวกผมกลัวแล้วพี่อย่าดันมาเลยแล้วพี่น้องพี่ดันลงมาอย่างนี้แล้วพวกพี่จะขอพี่อะไรล่ะพี่คิดว่าพี่เก่งมากขนาดนั้นเลยเหรอ
โลกผมรักพวกคุณหรอกนี่แบงค์พูด ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งครับ
เมื่อกี้พี่อาจจะยิงผมก็โชคดีก็ได้นะแต่เราพี่อาจจะตายเองก็ได้นะพี่ก็คิดดีๆเป็นผมที่ผมเดินกลับไปแล้วผมพูดจริงๆผมเดินกลับไปแล้วไอ้เหี้ยผมกลัวจัดเลยพี่ขอโทษได้ไหมล่ะพี่ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะพี
จริง ใช่ใช่พูดถูกนี่พูดถูก ถูกมากเลย ใช่ จริงจริง ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้ยินหรอไงกูถามจริงทำไมมันเมินกูวะ
ได้ยิน่ได้ยินเนี่ยมันเหมือน
พี่ก็ พี่ก็สะดุ้งเลยดิพี่ก็สะดุ้งเลย
โอ้ยเฮียมันหนวกหูอ่ะ
อุ้ยพี่ผมบอกแล้วว่าผมก็บอกแล้วว่าเพิ่งดันมาถ้าผมดันมานี่ผมกลับไปแล้วผมพูดอย่างเงี้ยผมไม่พี่ไม่เชื่อผมพูดไงพี่ไม่เชื่อผมพูดไงพี่ก็เลยอย่างเงี้ยพี่เชื่อผมพูดนี่พี่ก็รอดไปนานแล้ว
ปามันดิเออ
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โดนเหรอ
เอ้ยไอพีเอฟมีการเก่งไม่ใช่เหรอ
กูตายเหรอ
โอ้ยพี่ตายแล้วอ่ะพี่ไหวหรือเปล่าพี่ตายแล้วนะผมบอกแล้ว
สวยสวยสวยน้องน้องสวยสวย
ก็ตายไปดิตัวพูดอะ
แน่ แน่
แน่
แน่
ทำดีนะพี่ชาย